จังหวะนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วเปิดโค้งๆมาลูกนี้โค้งเสาแรกนิ่มๆเลยครับลูกนี้ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่า ตำแหน่งในการเปิดมุมของเรานะ ว่าตัวไหนเหมาะสำหรับเสาแรกกลางแล้วก็เสาสองนะ ผมก็จะมาสอนตั้งค่าในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ถ้าดูจบแล้วก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เลย กดมาที่โลโก้แมนยูแล้วก็ In Match กดเข้าไปหน้าที่สามนะเวลาเรากดเข้ามาแล้ว ก็จะได้หน้านี้เลยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นเลข หนึ่ง นี่ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนี่ก็คือตำแหน่งที่สองแล้วก็ตำแหน่งที่สามนะ ก็ตำแหน่งแรกก็คือ attack หนึ่งก็คือ มันจะเป็นเสาแรกนะครับ attack หนึ่ง แล้วก็ attack ที่สองก็จะเป็นยืนตรงกลางประตูนะ แล้วก็ attack ที่สามก็จะเป็นเสาสองนะ ก็มาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยว่าทำยังไงนะครับ ก็ attack ที่หนึ่งก็ให้เราหาตัวที่มีการหม่งที่ดีที่สุดนะก็คือ ซี บี นะ ผมก็จะเอาเป็นวารานนะตำแหน่งแรกนะก็คือเสาแรกนะ ให้เราเอาตัวที่โขกดีที่สุด แล้วก็ตำแหน่งต่อมาก็คือ attack ที่สองนะ ให้เป็นเอาเป็นกองกลางแทนนะที่หม่งดีๆนะ เราไม่ควรเอา ซี บี มาสองตัวนะครับ ก็กดไปที่คาเซมิโร่ ปึ๊บแล้วก็ตำแหน่งที่สามนะ ก็คือให้เราเอากองหน้าแทนนะ เราเอา ซี บี ขึ้นมาไว้สองสามตัวไม่ได้นะ เวลาเขาสวนมันจะหลุดนะ เราเอากองหน้าแทนนะครับ ถ้าเราตัวโขกดีๆ หรือเป็นตำแหน่งกองหลังที่โขกดีๆมาไว้ มันอาจจะโดนสวนกลับเร็วได้นะ แนะนำให้เอา เสาแรกตัวเดียวนะเป็น ซี บี นะครับ นอกนั้นก็แล้วแต่ทุกคนเลย แต่แนะนำเป็นกองกลางแล้วก็กองหน้านะครับ ก็ไปดูกันเลยว่ามันจะโหดสักแค่ไหน อย่างเช่นจังหวะนี้ผมเข้ามาตั้งค่าตอนแข่งอยู่เลยนะ ผมยังไม่ได้ตั้งค่า ผมกดมาปุ๊บ เลือก ซี บี ยืนเสาแรกแบบนี้ แล้วก็กดกลับ ก็มาดูผลของการตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราเปิดไปปุ๊บนี่ไง มันจะอยู่เสาแรกหกนิ่มๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ